ข้นแบบนี้นะ
ฮะ
เขาใส่เนี่ยนมนมสดไง เราผัดเองไม่ข้น
เขาใส่ไข่ด้วยแม่ไข่เขาไม่ใส่พอเนี่ยเขาใส่ไข่แล้วก็รีบเอาขึ้นเลยมันจะข้น
อืม
ถ้ารอให้สุกอะไข่มันแข็งตัวมันแยกน้ำ
ใส่นมสดด้วยเนี่ย
อืมใส่นมด้วย
นั่นอืม เราไปผัดเองมันก็จะข้นแล้วน่าจะนั่นแต่มันไม่ไม่เหมือนกัน
เวลาเราใส่ไข่อะใส่เสร็จแล้วคนคนคนแล้วพอเลย
อืม
รสเยอะมาก พอบอก
อืม
มันเลย
เลอะเออ ไหนอ่ะ
มันหล่นกระเป๋าไป
เอาหล่นไปในกระเป๋า
อืม <chuckles>
ห่อด้วยห่อด้วย เออห่อกลับบ้าน
เดี๋ยวมันจะอิ่มแล้วห่อกลับบ้านแล้ว
เปลือกมันเข้ากระเป๋าไป
ดูอากงแก่โอ๊ตดูเลยอากงแก่ได้หัวแบบนั้นเลยอะ
แต่กินไหมไม่กินเรากินเอง นะ เอาป่ะไม่เอาเอานะไป
อืม
ของคนชอบกิน
อมเนี่ย
มายังไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ไม่เอานะ
ให้กงเขากินเถอะกงชอบกิน
มากินได้นะยังเหลืออยู่นะกุ้งอ่ะ
อืมเอาเถอะอืม
กินไปกินมากลิ่นมันเหมือนเหล้าเลยวะ
เมามัน ใช่
ไม่กลิ่น
อ๋อ